ที่หอประชุมเตชะตุงคะกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 เป็นประธานพิธีปิดหลักสูตร และพิธีมอบประกาศนียบัตร พร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 3 แก่ผู้สำเร็จการฝึก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนตลอดการฝึกอบรม เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับผู้เข้ารับการฝึกมีข้าราชการทหารตำรวจ พลเรือน ภาคประชาชน จาก 17 จังหวัดภาคเหนือ รวม 198 คน รับการฝึกอบรมภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รับฟังบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศ เมื่อผู้รับการฝึกเสร็จสิ้นการอบรมแล้ว กลับไปปฏิบัติหน้าที่ให้กับหน่วยงาน จะต้องเสียสละทำงานในหน้าที่จิตอาสา 904 เพื่อสร้างความรักความสามัคคี เทิดทูนสถาบันหลักของชาติ เป็นแกนนำให้กับจิตอาสาทั่วไป ทำหน้าที่จิตอาสา 3 ประเภท คือจิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติ จิตอาสาเฉพาะกิจ ได้อย่างมีประสิทธิผล ตลอดจนเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคม ในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปถ่ายทอดให้กับหน่วยงานและประชาชนชุมชนในจังหวัดตนเอง เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนให้ดีขึ้น นำพาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป